อยู่เบิ่งชายแหว
โอ้แล้วอันใส่เหี่ยว
แม่นบ่ทึกจักเทื่อ
บ่ทึกเลย เออ แล้วอันอยู่อยู่หุ่นลูกลูกก็ได้กินข้าวเนี่ย
ได้กินเด้อ
ได้กินเออนี่
ตัดยอดบุญเผาแล้วก็เอาไปไต่ปูมา
เออ
ตั้ม ชมก็ตกเบิด
เออสงตกเบิด
ก็ต้มแน่เมื่อคืนแวะไปที่นี่บ่เห็นลูกเราคมบ่เห็นลูกบ่มีแต่ตังหัว
เออ พากันมาเมื่อคืนแม่นบ่
แม่นไปเอาตกคุม
อืม
บุบ
ได้อันได้หยังมาแด้
อ้าว
หนึ่ง
สมมุติสมมุติว่ามัดสิบพันหนึ่งมัด
หนึ่ง
อ้าวมาใส่อีกสองสาม
สี่
สี่แล้วแม่นยังมันเนี่ย
<laughs>
เด็กยัง
สอง
สี่แล้วก็ห้า
นี่
มัดสิบพัน
หมดสิบพัน
มัดสิบพันแล้วห้ามัดนี้รวมกันเป็นเงินเท่าใดอันนี้ก็สิบนี่ก็สิบนี่ก็สิบนี่สิบสิบบวกใส่กันเป็นเท่าใด
บวกกับกันนี่ก็ได้
เป็นเป็นเท่าใดคะนะ
บวกกันนี่ก็ได้แสนหนึ่ง
หนึ่งเส้นหนึ่งบ่แม่นห้าม
ຂອບໃຈ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะทุกคนเอ้ยคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อ่าสาวนกดีใจที่สุดเลยทุกคนเอ้ยสาวนกเชื่อว่าอ่า เอฟ ซี มี เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็จะดีใจจะภูมิใจเนาะสาวนกก็รอขนาดทุกคนเอ้ยสาวนกรอท่าเพื่อว่าจะเห็นภาพนี้หั้นนะเพราะว่าโดนได้สองสามเดือนแล้วบ่มามื้อนี้ก็เป็นอ่ามื้อดีเนาะที่ว่าพวกเขาจะได้มาเห็นลูกๆทุกคนเอ้ยไปเบิ่งนำกันว่าจะเป็นแนวใดทุกคนเอ้ย สิ่งที่พวกเราอยากเห็นหัวหน้าลิ้นโทรศัพท์ มื้อนี้ก็มีทางหัวหน้าเผ่าเพิ่นออกมาเนาะ เพิ่นก็ได้เก็บเอาลูกเอาหลานมา สบายดี
สบายดี
เออมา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 สบายดีกองกัน สบายดี
สบายดี
เอ๊ะ <laughs> นายเป็นกายคลิปเอาได้ เห็นเห็นแม่นกบ่
เห็น
เห็นแม่นกคนงามบ
ง่าม
<laughs> นี่ลูกๆก็งาม โอ้ไปป้าป่าแม่นก
มีนก มีนก
เด้อ
มีมักเพชรบ่
มักเพชรอยู่เฮือนแม่นกก็หมดก็ลูก
หมด
หมดแล้วแม่เฉาะเบิ่งนี่เขาเอาเก็บเอาไปคิดเอาไปหมด
อืม เออ ลูกให้คลิป เออ อัดคลิปเอาอันเพิ่นเฮ็ดหยังนะ เฮ้อ ลูกกาเว้าไปนำได้ว่า สัมภาษณ์ไปนำอันนี้แม่นพ่อบุญไทยเฒ่ายอดเต้าเด้อ
ยอดบุญ
เออยอดบุญป้ายอดบุญอย่างยอดใหญ่กะดอก
ไปตัดเอาให้ส่ง
เออเบิ่งเด้อแม่นกเข้ามาเบิ่งหน่อย
เลิกอ่านก็มีเลยมันเฮิงกับซ้ำยอดเงาเลย
มาทางหันก็มี
กับกับกันมันถึง
เอออยู่เทิงนี้ก็มี
อืมมีวะ
เออกระปูก็มี
ผู้ชอบโต
กระปูก็มี
ป้า โธ่ เริ่มมันแล้วก็เนาะป้าหนักคักมันคักเลยเนี่ย
แม่นบ่มีไรนะมีแต่ซ้ำนี้นะ
อือ
อืม
โอ้ สบายดี
สบายดี
โดย เออทุกคนเอ้ย
ไปเบล
นี่แหละที่สนุกว่าเอ่อภูมิใจนะทุกคนเอ้ยที่เห็นลูกชายเพิ่นมาเนาะลูกชายบุญยง
เบล มักเพชรบ่มีไร
มาปิดน้ำมาหาแม่นกหิลูก ป้า โธ่ <laughs> จ่อยเบิดลูกลูกไปอยู่ซะมาลูก
อายุ
อยู่นำแม่ย่า
อยู่น้ำยา แล้วอันตอนอันเอ้ยจอมกับเอ้ยมุกออกมาตอนนั้นลูกยังบ่มานำเขา
บ่มา
บ่มา
บ่มาเป็นหยัง
พุ่น อยู่เบิ่งชายแฮว
โอ้แล้วอันใส่เหี่ยว
แม่นบ่ถึกจักเทื่อ
บ่ทึกเลย เออ แล้วอันอยู่อยู่หุ่นลูกลูกก็ได้กินข้าวเนี่ย
ได้กินเด้อ
ได้กินเออนี่
ตัด ยอดบุญเผาแล้วก็เอาไปไต่ปูมา
เอ
ตำ
อผู้เจ้ากินยอดบุญไตปู มาตั้มกินเนาะ แล้วมันมันมันก็อิ่มคือเขาเนี่ยนี่ลูก
อิ่ม
อิ่มเฮ้เนาะของว่าอันกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินบ่ได้เฮ็ดหยังนี่เนาะ มันก็อิ่มโอ้
อี
ปาด
ชมตกมัด
ข้าวต้มเนี่ยมันคือ
เอ
ก็ต้มแน่เมื่อคืน
อสงตกเบิด
แวะไปที่นี่บ่เห็นลูกเราคมบ่เห็นลูก
โคม
บ่
เออ
ก็โคมอุ้น
มีแต่ตังหัว
พากันมาเมื่อคืนแม่นบ่
แม่นไปเอาตกคุม
อืม
ขึ้น
บุบ
ตึกมา
ได้อันได้หยังมาแด่นะ
อ้าว คุม
อืมเออเนี่ยเนี่ยได้ที่อันบักคูน
เปิดฝน
เออบักคุณก็อยู่นี่นี่
โอ้บักคูนสิ้นสิ้นกระแจกระเจียนมาควักไอ้พ่อขวามาปะไว้
เออ
เพราะว่า
อีคุณอีคุณยังอยู่บ้านแล้วฝากเครื่องมาให้อีพ่อ
อืม อืมอืม
ให้อีพ่อเอามาขายให้
เออ อีคุณบอกว่าอะไรคือควักเนาะ
เออ
เราอยากได้ฮาน เจ็ดหนึ่งแล้วก็ เราสามปอกกับยาชุบปุ๊บหนึ่ง
เออ
นะ
เออ
ที่ปะเลยฮะ
โดยโดยโดย
กระเตกกับตัวหอกกับนูกับชิ้นอีกคนเนี่ย
เออ
แต่คุณ
โดยโดย
เราจากได้ยาสูบกับฮานเก็ดหนึ่งกับเราเด้
โดย
เราสามปอกกับยาสูบปุ๊บหนึ่ง
โดยโดยโดย
เฮ็ดบุญตัวนี้
เฮ็ดบุญเลิกก่อน
เลิก
แม่สิซื้อหา
เออ
ซื้อโคมตังหัว
เฮ็ดบุญก่อน
อืม
เออ
บุญก่อน
เฮาเฮาสิเฮ็ดบุญบ้านเฮานี้
เฮ็ดบุญหันนี้แล้วหมดแล้วเลิกเบิดแล้วก็
เออ
เลิกเบิด
อ้ายหันก็สิไป
ไอ้
เออ
เออชอกกุนเก็บหันก็ละบอกก็ละบอกก็ไปหุ่นแน่
ไปหุ่นแน่
ลูก ลูกก็สิไป
ไปโอ้
โอ้ไปก็ไปเด้
ไปโอ้นี่ บ่ได้อยู่นำแม่นกแหละนี่
บ่ได้ยืนเด้อ
บ่ได้อยู่
ไปไปหุ่นแล้วน่ะบ่ขึ้นฮอดแม่นกเด้นี่
บ่ฮอด
บ่คือฮอด
เออ
บ่ขึ้นฮอด เป็นหยังยังบ่ขึ้นฮอด
พี่ชาย บ่ก็ฮอดดอก
ฮะ
ไปไต่ปูบ่มี
แม่แม่นกก็ขึ้นฮอดลูกโอ้ลูกไป
นี่
ไปไต่ปูมามาหือแม่นกซื้อโคมซื้อหยังมาหือมามาหือลูก
หุ่นน่ะ เออไต่ปูมาหาแม่นกแล้วให้แม่นกซื้อโคมซื้อหยังมาให้ลูกแล้วลูกจะไปหากิน นี่
อืมหากิน
ป้า ดโธ่
อันนี้ได้ตัวใส่กระจอดก็เป็นหมด
โอ้สักยอดก็เป็น
เป็น
เป็นอ้อ
แล้วมันยิงอัน ยิงอันอันปืนอันปืนบักกิ้งนะ ปืนอันปืนเก็บบักกิ้งหันตัวหอกไตมามันหันอยู่ใกล้ๆอยู่ผู้เรา ยืมมันปืนอัน บักกิ้งปืนหันปืนเก็บยิงปาดไปยองอ่างบบอยู่หัน
อันนี้นะ
อืมนี่แหละบักกิ้งโอ้
ป้า
ก็มันนี่ทึกหน้าเนาะบ่ฮือเข้มเนี่ยทึกตัวหอกมัน
ตึกหอกมัน
เออ
แล้วก็ตกไปชอกเอา
เฮียลูก ลูก
เขาบอกว่าสิหน้าปะตาให้
แม่นกบ่อยากให้ลิ้นบ่อยากให้จับนะยานเด้อ
หาลิ้นเด้อมัน อยู่หาช่วงก็เคยลิ้นได้คนน้อยมันลิ้นบ่ได้ว่าจะบอกเขาเชื่อ
ยังหุ่นน้อยอยู่บ่บ่จับบ่งมเหือบ่ลิ้นเหือมีแต่สากกะยอดใส่เหียวใส่เหียวให้ได้ บ่เป็นหยังอันนั้นน่ะ คันใส่เป็นน่ะ
มันจะแตกโพงเนาะมันแตกโพงก้นมัน
เออ ใส่กระแตบใส่นั่นน่ะ
ข้างหน้า แล้วก็แทบใช้กระจอดใช้นี่ใช้นั่นให้ได้
อัน เหี้ย ไปเฮ็ดอันนี้นี่เฮาเฮ็ดบ่เป็นนี่มันแตกปุ่มสนะนี่ตาเฮาบอดบ่เห็นหุ่งก็แล้วเหือเฮาก็
อืม
แม่นบ่แตก
ตายแตกอันคันเฮาเฮ็ดบ่ฮึกมันก็แตกเออ
อันเอาปืน เอาปืนอันเอาปืนขาดขาดทีนี้อันยิงตายโอ้
อืม
บ่อยากให้เฮ็ดเทื่อเออ
แตก
เออมันแบบ
บ่เฮ็ดเทื่อเนาะบ่เฮ็ดเทื่อแหละ
เอออัน อันใช้อันใช้เครื่องบ่หลายใช้แค่เครื่องน้อยก็บ่เป็นหยังก็ใช้เครื่องหลายมันตาย
เบิ่งอันเบิ่งเด้อห้ามบ่ให้เฮ็ดเทื่อเออบ่ให้ลิ้นเทื่อ
มาหาลิ้นเนี่ยมันเคยนิ่นมันใช่บ่แม่นบ่แม่นเบื้องมันก็บ่ได้
เออ หูใหญ่หูสูงกว่านี้ก่อนลูก
พอสู้คำเฮาให้ได้ของแม่ได้มันใช้นี่ใช้เครื่องนี่ใช้ได้เบิดก็อันนั้นผู้น้อยมันใช้บ่เป็น
หูใหญ่สูงก่อน เออ อืม
แค่ยิ่งให้เป็นแต่ที่มันหันใช้ให้บ่เป็น
เออ
แต่มันเป็นโพงโอ้
หูสูงก่อนเนาะหูใหญ่หูสูงหันจึขึ้นก่อน
คันโย สูงๆของเฮาให้เออดมไปเช้าได้เออยังยิงได้บ่นกไปเช้าลมไปเช้าช่วย
เอ้าสบายดี
สบายดี
ลักไปป่าบ่บอกไอ้นก
เอา
บ่บอกแม่นก
ไปก็ว่าสิกลับมาบ่กลับ
ไปว่าจิกลับมาบ่กลับซ้ำแม่นกมาอ้าวไอ้นู่นไปซะเนาะมาไขตู้เบิ่งอ้าวบ่มีหนีปะกัน
มากัน
อืมแม่นกมาว่าไอ้นู่นไอ้นู่นมาซอกหาห้ามผู้ใดก็ว่าจากเขาบ่เห็นเขาบ่เห็นแม่นกมาอ้าวไอ้นู่นยังว่าใส่ล็อกอันอยู่ข้างนอกไปไขเบิ่งก็บ่มีมันเนี่ย
ไฟฟ้าโอ้
มา ไปซะก็ว่าออกไปเที่ยวอยู่นอกพุ่นนึงหาจนน่ะค่ำน่ะแลงก็บ่มาแม่นไปป่าพุ่นเซย
ไปป่าตึก
ไป ไปแล้วไปเห็นเขาอันอียงเขาพ่อนี้เราอยู่นำเขาเลยเนี่ยเออ
เดี๋ยวเดือนหนึ่ง
อยู่เดือนหนึ่งหลายมือแล้วเออเนาะ
อะไรนี้สามสี่หมื่น
อืม
ดูนขี่รถทิพย์ตกตกปุ๊บ
เออเมื่อเมื่อคืนนี้ไอ้นู่นอันขี่รถถีบมาเนี่ย
ลงบ่มีบ่มีโคมเลย
ล้มเลยเออ
บอกไปอาบน้ำก่อน
ไปอาบน้ำด้วยไปเบิ่งเอาเครื่องอาบนะลูก
เพื่อนรถ
เครื่องอันเครื่องลูกอยู่ใส่อยู่นี้บ่มีติเครื่องลูกนะมีบ่เบิ่งเลยเอออาบน้ำดีๆให้มันงามๆเด้อลูกเด้อ
ตกคุมวู้เจ็บเจ็บตีน
แน่ แล้วลูกลูกอยู่หุ่นลูกอันลูกก็ใส่เกิบแน่บ่ใส่ปาดโธ่บ่แม่นหมาขาวบ่ขี้กัดหรอกติเนาะ
บ่มาอ้นโอ้
ปาดสะคันอันนี้ของผู้ใดเนี่ยเออสะคันซีน เป็นจะขั้นซีนอันเนี่ย
คันสินตุมานี่ตุมาอีอนบกัดโอ้
อืม
บุญได้อู
เนาะ เออ ปะโถอันนั้นยอดบุญผู้ใดอันนั้นน่ะ
บุญ
ป้ายอดย่างข้างนอกอันนั้นของไห้อันนั้นน่ะ
บุญไทยโอ้ย
ของพ่อบุญไทย
เอาให้ เออีกตู นี่ โอ้ยบุญ
เอ้ยเก่งเก่งเก่งลูกเนี่ยเฮียนเอาเด้อ เฮียนให้ไป ให้ไปแล้วก็สัมผัสไปห้อมหักเสียงไปห้อมหั่นนะ หักเสียงให้เพิ่นฟัง ปาด
นั่นยศบุญตูน
อันนี้ยอดบุญผู้ใด
ไอ้นู่นไอ้นู่น
ของไอ้นูนเจ๊ไปไข่มัดเท่าใดเนี่ย ไอ้นูนไปซะแล้วไอ้นูน
เอาพ่อบุญนำพาย
เฮีย แม่นกจีห้าม คันหาไอ้นูนไปไข่ผู้เดียวนี่ไอ้นูนจีไข่มัดเท่าใดเนี่ยอันเนี้ย
น้ำอก
มันสิบพัน
มัดสิบพัน คันหาไอ้นูนไปไข่ผู้เดียวได้ ไปไข่อยู่บ้านพูน จีไข่มัดสิบพัน อืม แล้วอันไป เอาไปให้เขาแต่ละเฮือแล้วเขาก็ เอาอันซ้ำซ้ำนี้ละห้าสิบพัน น้อย
สิบพันสิบพันไป
ก็น้อย
ผู้ไปอาบได้เก็บตี
ปา ดโถ
เออ ผู้บ่มีกบ
เบิ่งจากมัดหนึ่งสอง สามสี่ห้าห้ามัด ใช้เครื่องลูกนะ เออ เอาเอาเอาแม่นกให้หุบให้เด้อ มึงเด้อเบิ่งกองแม่นกเด้อหนึ่งสองสามอายงหนึ่งสองสาม โอเค นั่นน่ะ ลุงจัน
ไปอาบได้เจ็บตีนโอ้
อ่าบ่ได้ถือเกือบเป็นนี่
ไปถือกับเป็นชิว
อยู่ป่าดนเด้ อยู่ป่าดนก็เจ็บตีนเฮาย่างเป็นมักหินเด้ นี่ลูก อันพวกลูกมาน่ะ พวกเฮาดีใจดีใจก็ พวกลูกบ่มาเขาก็นั่งซะเหงา อยู่ เห็นพวกลูกมาแล้วเขาดีใจก็
เป็นยังเงาเงาไปเงามายังก็ดู
ลุงจัน แม่เพชร แล้วก็แม่แม่เฒ่ามีน่ะดีใจก็ดีใจพวกลูกมาวันนี้ เห็นเห็นลูกเห็นหลานมาแล้วเฮาดีใจ เขาไปป่าเฮาเฮาเหงาวันนี้ เฮาคิดฮอดเขาอยากให้เขาอยู่นำเฮาวันนี้
เริ่มอาบน้ำไป
อาบน้ำไปลูกไป
ให้เครื่องเป็นขุดต้มหมดบ่ขึ้นจะบ่อาบ
คิดต้ม
อืม
บู เมื่อคืนเราบ่อาบเราหลับโอ้มันใกล้เมื่อย
เมื่อย <laughs> บ่เคยย่างติ
อืม ย่างไกลซะหากันไปอยู่ห้วยได้ก็
ห้วยอันบ่ห้วยสินนาก็
ห้วยสินะ บ่มีตัวทางนี่
บ่มี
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 มีแต่มันเตอแปะเขาอยู่หั่นมีแต่ทาง
อืม
เป็นมันเรือมัน
แล้วอันนั้นเด้ อันฮอคิงกับแม่มิดเด้
ห้วยน้ำพื้นนั่นน่ะ
อยู่ห้วยน้ำพื้น
มันเตอ มันเตอปางเก่าเขาบ่อยู่เขาอยู่ที่บันบันอยู่บันครึ่งหนึ่งหั่น
อืม แล้วอันนั้นบ่มีมีตัวทากบ่
นี่
เออขี้ยานเนาะ
ไปละนั่น นอนก็บ่ได้
นอนก็บ่ได้
เออ ยานเนาะจักหน่อยเหียมันเข้าในหูนี่เจ็บ เข้าในหูดังเข้าในปากสิเฮ็ดซะได้ล่ะ
มัน มันนี่นะตุทักเลย ตีนมัน
กัด
อืม
มันกัดตีน
อืม ย้านเนาะลูกเนาะ
เลือดออกเลือด คือแบบนี้ทัก
อันนี่ลูก น้องเต้าเขาโรงเรียนน่ะงามงามผู้บักงามงามได้ฟ้อน เดี๋ยววันนั้นแม่นกสิเอาให้เบิ่งเด้อ ฟ้อนงามงามก็ อยู่อันอยู่นำปู่นำย่าน่ะลูกจื้อได้บ่ ปู่ย่าน่ะ จื้อได้บ่
บ่จื้อ
บ่จื้อ นี่
เออขี้ตม
นี่ลูกลูกบ่จื้อปู่กับย่าแล้ว
บ่จื้อ
อันอยู่บ้านเฮาเขาโรงเรียนนะ ดีออดจื้อได้บ่
ออด จื้อได้บ่
ดีออดนะดีออดกับปุกกี้น่ะ
บ่จื้อโอ้อยู่ป่าดงไหล
นี่ไปอยู่ป่าดนหลายก็บ่จื้อเขา
อย่ามัน
อย่ามันซะเด้อ เขาเขาก็ได้ขึ้นฮอดลูกเขายังจื้อลูกลูกก็จื้อเขา
ถอด
เขาเขายังคิดฮอดเขายังฮักลูก เขาอันแม่นกไปเขาเขาก็ถามหา บุญยงไปไส บุญยงอยู่ไส บุญยงบ่ออกมาหานือ มื้อใดบุญยงจิมายามเฮาสิก็ เพิ่นก็ได้คิดฮอด
มันไปละมัน
เป็นหยัง
บ่ไปเขายนเฮียนล็อกอยู่ป่าดีกว่าเย็นดี
<laughs>
เออ อยู่ป่ามันได้ใส่อันกระยอดใส่อัน
เสือก็ได้กิน
ใส่แฮ้วอะตินี่
เสือก็ได้กิน
อืม
ว่าเฮาได้กิน อีขี้อีคุณโอ
ไปตามวาสนาทุกคนเอ้ย
ถึกสี่โตห้าโตเก้าโต
เป็นอ้ายไปใส่แม่ก็ยอดเล็กก่อนอ้ายไปใส่ในก็
เบิ่งมือลูกนะเบิ่งอืมอันนี้จะขั้นเขาได้ไอ้นู่นของพ่ออันของไอ้นู่นใครอันเอาไปขายอยู่นอกนี่ที่ขายเขาได้
ลืมแล้ว
รวมหมดนั่นน่ะ
มัดสิบพัน
มัดสิบพัน
โตนี่เยอะตัดเอาอยู่ป่า
เบิ่ง
สิบ
แม่แม่นกกี่ห้ามคันคันไอ้นู่นไปขายอันถ้าเข้าอันอยู่บ้านพนทองนี่เบิดนี่เขาได้เนี่ยลองไล่มึงดู
เบิดนี้ก็ได้สามสิบ
หมดนี้ได้สามสิบแล้วคันไข่ให้แม่นกเด้
หรือว่า
คันไข่ให้แม่นกเหรอเขาได้เนี่ย
โอ้โห
บ่ฮู้
ลืมแล้ว
อ่ะลองไล่มึงดูน่ะแม่มานับเบิ่งน่ะนี่ลงมานับแม่นับมึงดู
รักแม่
เอ้ามานับแม่แม่แม่บ่แม่นหยังหรอกแม่นกจีอันซ่อนตั้งซ่อนไปนำหั้นนะเพื่อว่าไอ้นุ่นออกไปอันเทื่อแม่นกเขานำบ่อยู่แล้วได้ไปขายผู้เดียวหั้นนะ
หนึ่ง
สมมุติสมมุติว่ามัดสิบพันหนึ่งมัด
หนึ่ง
อ้าวมาใส่อีกสองสาม
สี่
สี่แล้วแม่นยังมันเนี่ยเด็กยัง
เขา
สี่แล้วก็ห้าเลขห้าแล้วนี่อันจะขั้นนี้เท่าใด
สาม
บ่เอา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 แต่อันนี้ก่อนห้ามัดนี่คือเท่าใด
นี่
มัดสิบพัน
หมดสิบพัน
มัดสิบพันแล้วห้ามัดนี่รวมกันเป็นเงินเท่าใดอันนี้ก็สิบนี่ก็สิบนี่ก็สิบนี่สิบสิบบวกใส่กันเป็นเท่าใด
บวกรับกันนี่ก็ได้
เป็นเป็นเท่าใดคะนะ
บวกกันนี่ก็ได้ แสนหนึ่ง
ได้เส้นหนึ่ง <laughs> บ่แม่นห้ามัดเด้เบิ่งเด้อแม่นกแม่นกจิบอกเด้อ คันหาว่าไข่อัน ไข่มัดห้าพันเนาะ เออ อันสมมุติว่าไอ้นู่นไข่มัดสิบพันเฮาเฮาก็นับแนวนี้ อันนี้สิบ มัดนี้มาใส่ก็เป็นซาวเลขสองเด้เลขเลขสองมันก็เป็นซาวหั้นนะเป็นเฮามัดสิบพันเด้ ซาวอันนี้เป็นเลขสามก็เลขสามสิบ อันนี้อันเลขสี่สี่สิบ อันนี้อันเลขห้าห้าสิบเป็นห้าสิบพันหั้นนะคันเฮาไปขายอยู่อันอยู่อยู่นอกคันไอ้นู่นไปขายผู้เดียวเรานับแบบนี้เด้อคันเฮ็ดเป็นมัดมัดสิบพัน
มัดสิบพัน
อืม คันคันห้ามัดเสาหันก็ได้แสนหั้นนะ ไล่มันเป็นได้จากหน่อย จากหน่อยสิบมัด มัดสิบพัน นับไปนับไป ห้าสิบพันสินี้บ่ได้ <laughs> เออ เด้ออันนี้อันนี้ได้ห้าสิบแล้วอันนี้ได้ไข่มัดเท่าใด
นี่จะบ่ฮู้คือกัน
คันหาสมมุติว่าอันนี้ก็มัดสิบพันสิก็มาบวกใส่นี้เป็นหกสิบนะเฮาเฮาก็นับเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะมันเป็นเลขหกเด้คันมัดสิบพันก็เป็นหกสิบพันนะ เออ จักหน่อยว่าไข่มัดสิบพันนับเบิ่งมีหกอันละสามสิบพันสิมันก็บ่ได้
บ่ได้
<laughs> เออ คอยเฮียนคอยสอนไปเนาะ คอยสอนไปจักหน่อยก็เป็น
อ่ะแม่กินข้าว้
โอ กินข้าวแล้ว
อืมอ่ะ กินข้าวพุ่นกันแล้ว
เอ อ
ไปย่องไปล้างมือไป
ตำหยดบุญมา
กันพุ่นแบบโอ้
นะ ตำหยดบุญใส่กระปู
เอา
ไปกินข้าวลูก
ลัง
ล้างมือไป
เอา
เน่ฮอจันกันยังปัดกังเฮือนแล้ว
อย่างหรอ
เอิ้นฮอจันมากินน้ำเลยเด้
ตีโดยัง ยังจะขี่ล้อรถอายหัน
ต้นสาดแล้วเนาะ ไปหากันหาข้าวกิน
อายจะไปเวบ่เว ว่าสิย่างก็ย่างจะตีน
มาแล้ว
กินเขา ล้างมือแหละ
บอกลุงจันนะ
พากันกินอยู่ฮักลุ่มฮีแม่
โอ้ล้างมือ
กินกินกินอยู่บนลุ่มเหียไอ้นุ่น
อยู่บ้านอ่ะ
เอาอันเหียเอาลงบนลุ่มเหียมันมันสิเปื้อน บายกะเออเอาน้ำล้างมือมาหอม
เอาลงลุ่มมาเด้อมุก
เออพากันเอาลงเนี่ย เอาลงมากินอยู่ลุ่มเนี่ยมันอันอยู่เฮิงมันเปื้อนเหรอ
มึงว่าอันนี้มันหยัง
เอาอันเอาหยอดบุญออกแด่
คาน
สคาด ไม่ค้านเขาเออ
เออมึงจันไป
โอ้งาม
เอาอันเอายอดบุญหันออก
ว่ะเนาะ
อัน <coughs> อยู่อยู่ซะว่าเอาปัดกังเฮือนเด้เด้อ
เอาไปค่ายว่าหัน
ปัดกังเฮือนเด้
ใช่
เอา
ขายโอ
น้องนกไปซื้อกินวะ
ซื้อว่า
ซื้อเอาไปค่ายพวกนี้บ่ เอามันมา
ไอ้นุ่น อัน
ทำ
แม่นกจิซื้อเด้อ
มันนกซื้อมัดเลย
ขายให้แม่นกเออ
เด้อ
แม่แม่นกจิซื้อไว้แล้วก็ตำสู่อันหูเฮานี่กินเด้
อันนั้นทำไม
หาอีหนึ่งสิบบาท
งาม
เออ
โอ้ปะไดสุกแดงคือ
มันสุก สุก ไฟบ่มีติ
แดงนั่นนี่เอาตำสุกกินก็ แขวแดงโอ้
แก้วแก้วแดง
แน่นอนเขาจะอยู่ป่าหลายกินอัน
มีแต่นั้นซ้ำนี่แหละมึง
กินยอดบุญกินมะขอหลายแค้วเขากันแค้วเขาดำ พอจัน เฮ้ย กินข้าว
กินข้าว
ไป มา
เมื่อวานก็บ่ได้กินนะครับ
กิน
กินเออแถไปกินในเฮือนแม่เท้านี่ อันอีแพทนั่นไปสองหน่อมาต้ม
แบบเกือบ
อืม
นะ กินข้าว
พอมาบ่เอาผู้สาวมามาผู้เดียวเอ้ยกินงอมโอ้บ่เอาแม่มา แม่ไปบ่ไหวเฮามีแหงหลายเจียแล่นไล่
พากันกินข้าวเด้อไอ้ยงกินข้าวแล้วไปอาบน้ำเด้อเด้อลูกเด้อ อาบน้ำเปลี่ยนเครื่องดีๆ
มึงส่งขาดเบิดเลยอายุนะ มาพูน
ผมนั่ง เฮ้ยอ่ะอ่ะ
พอจันก็มากินแล้ว ไอ้นุ่นไข่เขาได้ ไข่เขาได้
มัดหนึ่งเท่าไหร่ เกี่ยวหัว มัดหนึ่งเท่าไหร่ เฮ็ดอันหนึ่งเท่าไหร่ สิบพัน อันสิบพัน
<laughs>
โอ้อันสิบพัน
อืม
งามนะ
จากน้อยแม่นกมาเอานำ อ่ะจังสันเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
งามนะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี